สวัสดีครับพาดหัวข่าววันนี้เช็คด่วนคลังเตรียมแจ้งคนที่ไม่ได้เงิน ห้าพัน บาทตั้งแต่วันที่ เก้า เมษายนนี้เป็นต้นไปส่วนกลุ่มก้ำกึ่งต้องแจ้งข้อมูลเพิ่มเติมช่วงวันเสาร์อาทิตย์นี้ ข่าวล่าสุดจากกระทรวงการคลังโดยคุณละวรนแสงสนิทโฆษกกระทรวงการคลังนะครับได้พูดถึงการแจ้งสิทธิ์สำหรับคนที่ได้รับเงินและไม่ได้รับเงิน ห้าพัน บาท โดยตั้งแต่วันที่ แปด เมษายนนี้เป็นต้นไปนะครับจะทยอยโอนเงินให้กับคนที่ผ่านเกณฑ์การตรวจสอบนะครับให้ได้รับเงินถึงมือถึงบัญชีโดยตรง โดยวันที่ แปด เมษายนจะมีผู้ได้รับเงินประมาณ สองแสนแปดหมื่น คน วันที่ เก้า เมษายนมีผู้ได้รับเงินประมาณ เจ็ดแสนห้าหมื่นสามพัน คน และวันที่ สิบ เมษายนจะมีผู้ได้รับเงินประมาณ หกแสนสี่หมื่นสี่พัน คน ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นผู้ที่ประกอบอาชีพค้าขายและรับจ้างทั่วไป ที่มีข้อมูลมีการจดทะเบียนยืนยันตัวตนชัดเจนไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะครับซึ่งเจ้าหน้าที่สามารถตรวจสอบได้รวดเร็วและแม่นยำรวมถึงกลุ่มอาชีพที่มีการขึ้นทะเบียนรวมกลุ่มกันแล้วนะครับก็คือกลุ่มผู้ค้าสลากผู้ขับแท็กซี่ผู้ขับวินมอเตอร์ไซค์และกลุ่มมัคคุเทศก์หรือว่าไกด์นะครับหลักๆก็คือหกกลุ่มอาชีพนี้จะได้รับเงินก่อนเป็นชุดแรกรวมจำนวน หนึ่งล้านหกแสน คนนะครับส่วนกลุ่มอาชีพอื่นๆนะครับตอนนี้ทางคลังกำลังเร่งตรวจสอบคุณสมบัติ และจะทยอยโอนเงินให้ทุกวันอย่างต่อเนื่องนะครับหลังจากวันที่ สิบ เมษายนก็คือ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า ทุกวันจะมีผู้ได้รับเงินเพิ่มเติม ตามเกณฑ์ที่ท่านได้ผ่านการพิจารณาจากกระทรวงการคลังเรียบร้อยแล้ว ในส่วนของคนที่ไม่ผ่านเกณฑ์นะครับทางคลังเนี่ยจะเริ่มส่งข้อความแจ้งไปยังตัวท่านนะครับเข้าไปที่โทรศัพท์มือถือที่ท่านลงทะเบียนไว้ตั้งแต่วันที่ เก้า เมษายนนี้เป็นต้นไป นะครับก็จะแจ้งชัดเจนเลยว่าท่านไม่ผ่านเกณฑ์นะครับซึ่งท่านก็สามารถเข้ามาดูข้อมูลรายละเอียดในเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม ได้ว่าเพราะเหตุใดท่านถึงไม่ผ่านเกณฑ์ ส่วนกลุ่มที่เรียกว่าก้ำกึ่ง นะครับ ก็คือกลุ่มที่ประกอบอาชีพอิสระนะครับ หรือว่าอาชีพรับจ้างที่ทางกระทรวงการคลังนั้นต้องการข้อมูลเพิ่มเติมจากท่าน เพื่อให้ท่านยืนยันตัวตนให้ชัดเจนนะครับ ว่าท่านประกอบอาชีพนี้จริง และได้รับความเดือดร้อนจริงนะครับ ซึ่งที่ผ่านมาท่านอาจจะไม่เคยไปขึ้นทะเบียน หรือว่าไม่เคยไป รวมกลุ่มในเรื่องของอาชีพนะครับ ทำให้ภาครัฐเนี่ยไม่มีฐานข้อมูลตรงนี้นะครับ ก็จะต้องขอให้ท่านเนี่ยส่งข้อมูลเพิ่มเติมในส่วนของท่าน เพื่อประกอบการพิจารณาต่อไปว่าท่านจะได้รับการอนุมัติเงิน ห้าพัน บาทหรือไม่นะครับ ซึ่งถ้าได้รับการอนุมัตินะครับ ก็จะโอนเงินให้กับท่านในวันต่อๆไปตามลำดับที่ท่านได้ลงทะเบียนไว้ครับ ซึ่งท่านที่ผ่านเกณฑ์ได้รับเงิน ห้าพัน นะครับ ล่าสุดทางภาครัฐก็จะจ่ายเงินช่วยเหลือให้เป็นเวลา หก เดือนนะครับ เดือนละ ห้าพัน บาท รวมแต่ละคนก็จะได้รับเงินช่วยเหลือตรงนี้ สามหมื่น บาท ไปฟังเสียงชัดๆนะครับ จากคุณลวรณแสงสนิท โฆษกกระทรวงการคลังครับ
ที่แปด เก้า สิบ นี้จะเป็นช่วงการจ่ายเงินสามวันแรกของล็อตที่หนึ่งนะครับจะมีผู้ได้รับสิทธิ์ประมาณ หนึ่งล้านหกแสน คนเศษนะครับกลุ่มอาชีพส่วนใหญ่จะเป็นกลุ่มค้าขาย รับจ้าง นะครับแล้วก็สี่กลุ่มเดิมที่เคยบอกไปตอนแรกนะครับกลุ่มของ แท็กซี่วินมอเตอร์ไซค์สลากแล้วก็ มัคคุเทศก์นะครับนั่นคือกลุ่ม นะครับแต่กลุ่มใหญ่เนี่ยคือค้าขายกับกับรับจ้างนะครับกลุ่มใหญ่ล้านกว่าคนกลุ่มที่เหลือนั่นนั่นเล็กนะครับ ล้านหกแสนคนจะทยอยจ่ายในสามวันนะครับสองแสนกว่าวันหนึ่งหก เอ่อเจ็ดแสนกว่าวันหนึ่งหกแสนกว่าวันหนึ่งนะครับจะเป็นประมาณนี้พร้อมกับเงินที่จะโอนเข้าในวันที่แปดที่เก้าที่สิบ นะครับ เอส เอ็ม เอส ของคนที่ไม่ได้เงินนะครับจะได้รับ เอส เอ็ม เอส ตั้งแต่วันที่ เก้าเป็นต้นไปนะครับกลุ่มไหนที่ไม่ได้นะครับแล้วก็ท่านสามารถเข้าไปดู เหตุผลที่ เอส เอ็ม เอส จะบอกว่าท่านไม่ได้นะครับรายละเอียดท่านเข้าไปดูที่เว็บไซต์เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม ได้นะครับท่านเข้าไปใส่หมายเลขบัตรประชาชนก็จะมีรายละเอียดว่าเหตุผลที่ ระบบได้คัดกรองแล้วเนี่ย ประเมินผลท่านอย่างไรนะครับท่านไม่ได้ด้วยเหตุผลอะไรอันนั้นจะมีชี้แจงนะครับส่วนช่วงเสาร์อาทิตย์จะมีกลุ่มที่เราต้องการข้อมูลเพิ่มเติมมี เอส เอ็ม เอส ไปหาท่านนะครับท่านก็สามารถไปตอบคำถามเพิ่มเติมได้นะครับ อันนั้นจะเป็นแบบสามกลุ่มเอาสีเขียวให้ได้ก่อนวันนี้คนอยากได้เงินนะครับเอาสีเขียวก่อน ครับส่วนที่ยังไม่แน่ใจเนี่ยเราจะขอข้อมูลเพิ่มเติมจากท่านนะครับ